สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง นี่แม่ฉันเป็นสล็อตเหรอเนี่ย จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ พ่อ เมื่อไหร่แม่จะเสร็จคะเนี่ย รอมาตั้งสองชั่วโมงแล้วนะ แล้วได้ปลุกแม่หรือยังล่ะ ถ้าเกิดไม่ปลุกแม่แกก็ไม่ตื่นนะสิ หุยลืมปลุกไปเลยอะสวยแล้วพวกวันนี้พ่อกับแม่ต้องไปสัมภาษณ์งานที่ต่างประเทศด้วย ฉันก็ต้องไป ลาครูประมาณหนึ่งเดือนกว่าแน่ แม่จ๋าตื่นได้แล้วนะ วันนี้ไปสัมภาษณ์งานไม่ใช่หรอคะที่ต่างประเทศน่ะ เดี๋ยวตกเครื่องบินเอานะคะแม่ โอ๊ยตกตึกอะไรกันลูก แม่ขอนอนอีกแป๊บนึงไม่ได้หรอ ไม่ได้ค่ะแม่นี่มันงานสำคัญเลยนะ อืม แม่รีบลุกรีบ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 ลุก อ๋อแม่แม่ยังไม่อยากลุกน่ะ แม่ต้องลุกเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดแม่ไม่ลุกหนูงอนแม่นะ โอ้ยก็ได้ก็ได้ งานสำคัญมากเลยแม่จะทิ้งงานสำคัญไปง่ายๆเลยเหรอเนี่ย โอกาสมันจะไม่โอกาสมันไม่ได้มีบ่อยๆนะแม่รู้แล้วนะ ลงไปรอแม่ข้างล่างเถอะเดี๋ยวแม่แต่งตัวลงไป แม่ไม่อาบน้ำหรอคะค่อยไปอาบที่สนามบินนู่นแหละ โอเคค่ะอุ้ย แม่เองบอกว่าไงเดี๋ยวแม่จะลงมาค่ะลูกค่ะ แม่เดี๋ยวแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวแม่ลงไป โอเคโอเค โอ้ยอยากนอนต่อเป็นบ้าเลยแต่นอนไม่ได้นะสิ วันนี้มีสัมภาษณ์ซะด้วยโอ้ย ง่วงง่วงอ่ะพระเจ้าลงโทษฉันชัดๆเลย โอ้ยต้องเปลี่ยนชุดอีกเหรอเนี่ยโอ้ย เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าเออ เอาชุดอะไรดีนะมีหลายตัวเลยอะเลือกไม่ถูก จะใส่ชุดเจ้าเจ้าหญิงไปดีไหมนะไม่ดีมั้งไม่ดีไม่ดีไม่ดี ชุดนี้ชุดอะไรเนี่ยชุดบาร์บี้ชุดแอเรียล โอ๊ยตายแล้วไม่เจอชุดปัญญาปัญญาอ่อนทั้งนั้นเลยอะ อ้าวไม่ใช่นี่นั่นของลูกโอ้ย คิดแต่ของฉัน ใส่อะไรดีเนี่ยใส่ชุดนี้ก็แล้วกันปิง สนามบินเขาคงให้เข้าอยู่หรอกมั้งชุดช่างเนี่ย ผมทรงเอครับผมไม่ใช่ทรงช่างครับไอ้ทรงช่างอะไรถูกแล้วแต่งหน้าเราจะแต่งดีไหมนะ หน้าสดฉันก็สวยอยู่แล้วนี่ถ้างั้นขอทาแป้งแป๊บนึงก็แล้วกันนะ ทาแป้ง ปัดแก้มทาลิปสติก เขียนคิ้วแป๊บนึงนะจ๊ะ รอแป๊บนึงเด้อจ้าเขียนคิ้วก่อนเด้อจ้าสองชั่วโมงผ่านไป เฮ้ยนี่มั เที่ยงแล้วนี่ทำไมเหรอคะพ่อเครื่องบินออกสิบเอ็ดโมงอะดิ สิบเอ็ดโมงอะไรคะบายเออนั่นแหละเครื่องบินออกบ่ายโมงอะดิแม่แกเสร็จยังก็ไม่รู้ แม่พ่อก็ลองขึ้นไปถามแม่ดูสิ นี่คุณแต่งตัวเสร็จหรือยังเนี่ยไหนบอกว่าแค่เปลี่ยนชุดไง ก็ฉันแต่งหน้าด้วยไงคุณถ้าเกิดไม่สวยอ่ะใครจะจำฉันได้ล่ะ ถามแปลกป้าป้า ไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันลงไปทีหลังไม่ไม่ไม่ไปพร้อมกันนี่แหละ ไม่เอาคุณไปเดี๋ยวฉันไปทีหลังคุณไปก่อนเลยของฉันยังไม่ได้จัดเลยเนี่ย ของอะไรคุณเสื้อผ้าไงฉันยังไม่ได้จัดเลยโอ้โห แล้วทำไมไม่จัดตั้งแต่เมื่อคืนก็รู้อยู่ว่าต้องไปนี่คุณ <laughs> sorry ไม่ต้องมาซอลง sorry เลยรีบจัดเพราะว่าเครื่องบินจะออกบ่ายโมงโอเคโอเค เฮ้ย แม่ทำอะไรอยู่คะพ่อกำลังจัดกระเป๋าน่ะเพิ่งแต่งหน้าเสร็จฮะเพิ่งแต่งหน้าเสร็จใช้เวลาเป็นสองชั่วโมงเลยเหรอคะมั้งนะพ่อก็ไม่รู้ผู้หญิงทำไมเขาถึงแต่งหน้าฉะ แต่งหน้านานมากมาก เออเอาอะไรไปดีนะ ไปถ่ายรูปด้วยอุ้ยไม่ใช่ไปทำงานเขาแบบชุด อืมเขาบอกว่าที่นั่นหนาวนี่ เสื้อแขนยาวก็ได้ค่ะเสื้อแขนยาวแบบประมาณห้าตัวเขาแบบหนาๆแบบมีขนด้วยนะแล้วก็เสื้อ แขนยาวใส่อีกใส่ทับอีกก็ประมาณ หกเจ็ดตัว ชุดนอนอีกเก้าแปดตัว แล้วก็กางเกงขาสั้นอีกยี่สิบตัว เสื้อในอีกหกร้อยตัว กางเกงในอีกเจ็ดร้อยตัวเรียบร้อยยัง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 ไม่จัดใส่กระเป๋าเลยขาดอะไรนะ ลิปสติก อุ๊ยเอาอะไรไปดีอ่ะเยอะมากเลยอ่ะ เลือกไม่ถูกอ่ะมีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลยเอาไหนไปดีนะ ห้าชั่วโมงผ่านไป โอ้ยคุณเมื่อไหร่จะลงมา อาจารย์มาแล้วมาแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คุณรู้ไหมว่าเราตกเครื่องเนี่ยฮะ ตกเครื่องอะไรนี่มันเช้าเองเช้าอะไร จะหกโมงแล้วฮะ จะหกโมงแล้วเหรอนี่นี่ฉันแต่งหน้านานเกินไปอย่างนั้นเหรอ ใช่นะสิมันเป็นความผิดของคุณจะไปทำงานพวกนี้ก็ไม่ได้ไปเสียโอกาสหมด วิฉันจะเลิกกับคุณดีไหมเนี่ย เออ แม่พ่อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูสั่งสอนแม่เองก็ชุดฉันเยอะฉันเลือกไม่ได้เครื่องสำอางฉันด้วยอ่ะเธอจะไปเลือกได้อ่ะ แม่คะ แม่ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเราไปทำงานไม่ได้ไปเสริมสวย เจ้าของอะไปเยอะแยะมากมายฮะ ถ้าเกิดตั้งจะถ้าเกิดจะตั้งใจไปทำงาน ถ้า ถ้าเกิดแม่ตั้งใจไปทำงานจริงๆนะแม่คงไม่ห่วงสวยหรอก ไปทำงานสภาพไหนก็ได้ ถ้าเกิดแม่ไปอ่อยผู้ชายแล้วก็ อุ๊ย ฉันต้องเปรฉันต้องเปรฉันต้องปังเสมอ อุ้ย ก็แม่ไม่ชอบเนื้อสดนี่ แหม พูดความจริงซะด้วย แล้วสรุปได้ไปไหมวันนี้ ยกเลิกงานเลยดิ ฮะ ถูกยกเลิกงานเหรอ ใช่ เพราะแม่คนเดียวเลย นี่แน่ นี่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 แม่ยังเป็นคนอยู่ปะเนี่ย หรือว่าเป็นสลับเนี่ย โอ้ยขอให้ไปทำงานแล้วใช่ไหมผู้ชาย เอาตาเอาที่เธอสบายใจนะลูกนะ ทำอะไรแม่เชิญทำเลย พ่อไม่สนพ่อไม่เกี่ยวด้วยนะ เฮ้ย คุณก็ช่วยฉันหน่อยสิ ผมไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เด้อ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย